สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำตอนแลงๆพี่น้อง อ่า คุณแม่ก็อยู่ผู้เดียวอีกคือเก่าพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังวะติคุณพ่อกับลูกชายยังขึ้นอ้อยบ่คันแล้วมื้อนี้ขึ้นสองเที่ยว <coughs> ก็สิพุ่นละพี่น้องสี่ห้าทุ่มพุ่นละขวบเก่าคันสองเที่ยวนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะออกไปตอนเลิกเรียนมานะคะ พี่น้องอ่าบัดนี้ก็เลยย่างไปเบิ่งคุณแม่ อ่า ไปส่องเบิ่งสมหมวยสีนะคะ เอากับข้าวไปส่งน้องฟ้าเดีย เอาข้าวไปส่งคุณยาย นางก็ลุกมากินข้าวอยู่ค่ะ ลุกมากินข้าวก็ให้กินยาต่อ พอดีคุณยายไปวัดมาคุณยายเลยแวะซื้อข้าวมันไก่มาให้น้องฟ้าเดียกับสมหมวยนะคะลุกขึ้นมากิน แล้วก็เข้าไปนอนต่ออีกพี่น้อง เพราะว่าคือว่าล่ะกินยาหัวซักหัวขวมนะคะ พี่น้องเพราะว่าหยังว่าติอยากนอนอย่างเดียว กินข้าวก็หลับตาหย่ำค่ะลงคลิปบ่ได้เลย เพราะว่าตามึนบ่ขึ้น <laughs> ถ่ายคลิปบ่ได้เลยตามึนบ่ขึ้นคักยำก็สิบ่ไหวยำข้าวกลืนข้าวก็สิบ่ไหวเบิดกำลังวังซาเพราะว่ายานี่เฮ็ดให้แขนขาอ่อนจักหน่อยอ่อนแรงนะคะ เพราะว่ามีแต่เฮ็ดให้ง่วงอย่างเดียวย่างขึ้นเตียงนอนก็สิบ่ทันเหลือแต่มันสินอนยำกินเท่านั้นล่ะพี่น้องนอนกินเท่านั้นล่ะจักหน่อยนี่ <laughs> เห็นแล้วก็ได้เออ กินหยังก็เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่าหั้งตาหั้งมึนบ่ขึ้นฟ้าวยำฟ้าวอื่นฟ้าวยำฟ้าวอื่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะผลอ่าของยาเฮ็ดให้ง่วง เพราะว่า ถ้าบ่ง่วง ถ้าบ่เฮ็ดให้ง่วงนางก็บ่อยู่เออ ต้องให้ง่วงอย่างเดียว เออง่วงเบิดจักมื้อสองมื้ออ่า มีกำลังนอนเต็มอิ่มเต็มที่ <coughs> ก็หาออกไปเล่นคือเก่าคันมีกำลังวังชามากก็ได้นะคะพอง่วงบัดนี้ก็ไปไสบ่ได้อืมย่างลุกคันบ่หิวอีหลีก็บ่ลุกขึ้นมากินข้าวเออ หิวจนพะแฮงพู้นล่ะค่อยลุกขึ้นมากินกินบัดนี้จั่งสั่นแล้วบัดนี้พี่น้องเออยำก็บ่ทันแล้วบัดนี้สั่นหิวแรงแล้ว ตาก็มึนบ่ขึ้นเทิงหลับตาหยำก็มีคักปานนั้นเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้อืมเอามันปานนั้นล่ะมันจะบ่ออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องอ่ามันสิหลับตาหยำย่างหยำก็สร้างมันว่าแต่มันอยู่อืมเอามันปานนั้นล่ะข้อยว่ามึงเอาจื้อว่ะเออเป็นไดสมหมวยสีมึงอ่าก็ประมาณวันที่หกห้าหรือห้าประมาณวันที่ห้าเพิ่นก็สิได้ไปอ่ารายงานตัวนะคะ เพิ่นก็สิได้ไปอุดรเนาะความประพฤติเนาะพี่น้องอ่าไปตามนัดนะคะ เพิ่นก็สิมีนัดทางพุ่นเนาะมานี่อ่า ตอนนี้ไม่ได้นัดจากคุณหมอศรีธาตุแล้วนะแต่เขาเป็นนัดที่อุดรที่นี่มานี่พี่น้องก็ปล่อยเราไปเองล่ะมานี่พี่น้องไปเองเลยเอ่อเป็นจังไดก็ไปเฮ็ดเอ็ดเองไปเองอ่าคันว่าซั่นคุณยายก็สิไปนำคุณยายน่ะห่วงหลานน่ะก็สิไปนำคือเก่าคุณแม่ปล่อยแล้วไปเองเลย อืมบ่พาไปบ่หยังอีกแล้ว อ่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเฮ็ดตัวเจ้าของเองก็ไปเองเฮ็ดเองรับผิดชอบเองทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วแม่น่ะปล่อยวางแล้วเบิ่งแต่หลานน้อยเท่านั้นล่ะเออใส่ผ้าไปผ้าหยังบ่เอาแล้วเพราะแม่ก็สิทำงานแล้วเพราะว่า มีแต่พาเจ้าไปหันมานี่ข่อยก็บ่ไหวข่อยก็เมื่อยไปไสมาเจ้าก็คือเก่าไปไสมาเจ้าก็คือเก่าข่อยก็ท้อข่อยก็เมื่อยข่อยก็ล้า เออข่อยก็บ่ได้ทำมาหากินอีหยังเออ ข่อยก็บ่ไหวกับเจ้าคือกัน แม่นบ่พี่น้องเจ้าไปเองเจ้าเฮ็ดเองเจ้ารับผิดชอบเองเจ้าไปเอง นะคะเพิ่นก็สิได้ไป อ่านั่นแหละความประพฤตินั่นแหละตามนัดนะคะเพิ่นก็มีจดหมายมาให้ไปตามนัดเนาะเออเพราะว่ามื้อนี้คุณแม่เห็นจดหมายมา อ่าก็แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใดชีวิตเจ้าเจ้าเลือกเองแล้วเจ้าก็เลือกไปเลยเลือกให้มันสุดๆไปเลยเอาที่เจ้าสบายใจเอาที่เจ้าอยากเฮ็ดเท่านั้นตัว ข่อยเบิดหม้องเว้าแล้วแหมแม่นบ่พี่น้องข่อยก็ทำมาหากินล่ะเพราะว่าบ่ ลูกข่อยบ่มีแต่เจ้าไว้มีหลายคนที่ข่อยต้องดูแลเออมาฝ่ายแต่เจ้าแล้วข่อยก็เมื่อยล้าบ่มีอยากมีกิน แม่นบ่พี่น้องอืมเจ้าใหญ่แล้วเจ้าก็รับผิดชอบไปตัวไปตัวมันแต่ลูกเจ้าข่อยก็ต้อง มาหาเลี้ยงหาดูแลคือเก่าอีกมานี่ แทนที่มันสิเป็นหน้าที่ของเจ้ากลายมาเป็นหน้าที่ข่อยอีกเพราะเจ้าบ่สามารถดูแลลูกเจ้าได้ นะคะแต่ตัวเจ้าเจ้าก็เอาบ่รอดเจ้าสิดูแลลูกเจ้าได้จั่งใดก็เป็นภาระของคุณยายอีกคือเก่าที่ต้องดูแล น้องฟ้าเดียต่อไปนะคะพี่น้องมาเว้าสู่กันฟังนะคะ มื้อนี้ อ่าคุณแม่ก็สิปอกยอดอ้อย ถ้าคุณพ่อกับลูกชาย มื้ออื่นคุณแม่ก็สิเข้าอุดรไปหาทีมงานนะคะมื้ออื่นสิเอาแกงสิเอายอดอ้อย ไปสู่เขาเจ้าแกงไปให้เขาเจ้าแกงบ่ไปสู่ไปให้เขาเจ้าแกงพี่น้องอ่ากับเห็ดฟางเฮานะคะคุณแม่ก็สิออกเอ่อก็สิเข้าอุดร อ่าก็สิปอกยอดอ้อยไว้ถ่าเตรียมเคียงไว้ถ่าอ่าผู้เพิ่นอยู่พุ่นไก่เพิ่นแกงเพิ่นแกงรสชาติใดก็เพิ่นแกงเพราะคุณแม่ก็แกงบ่แซ่บเฮ็ดบ่แซ่บนะคะเพิ่นอยากแบบใดเพิ่นเฮ็ดเองแม่ก็สิปอกยอดอ้อยอ่อนๆไปให้เพิ่นน้ำยานางไป เห็ดฟางไปนะคะ มื้ออื่นเห็ดฟางดอกดอกใหญ่เด้อค่ะบ่มีดอกน้อยมีแต่ดอกใหญ่ๆก็บ่ใหญ่ปานใดดอกรุ่นกลางนี่ล่ะแต่ว่าดอกน้อยคือเฮากินซุเที่ยน่ะบ่มีเพราะว่ามันเบิดแล้วอันดอกน้อยๆนะมีแต่ดอกรุ่นนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ดอกดอกใหญ่ก็พาซี่พาหาไปพุ่นล่ะเออจังหยำได้เต็มปากเต็มคำเนาะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังคือเก่าล่ะพี่น้องอืมเฮาก็ส่งงานตามเคยมาเล่าสู่กันฟังนะคะอ่ามีสาระบ่มีสาระเฮาก็บ่ว่ากันนี่คือคุณแม่ก็ทำคอนเทนต์ส่งงานนำนะคะเฮาก็ได้ส่งงานไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจนะคะอ่าของเราก็คือคอนเทนต์ส่งงานอ่าผู้ใดว่าบ่มีสาระบ่มีหยังก็ผ่านได้นะคะบ่ต้องมาดราม่ากันนะคะไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านนะคะไม่ว่ากันนะคะเฮาสิเฮ็ดให้มันถูกใจคนทุกคนมันเป็นไปบ่ได้ดอกนะคะคนส่วนหลายเฮาผู้เดียวนะคะอ่าคือเฮาก็ขอกำลังใจแค่นั้นนะคะขอกำลังใจที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะ อ่าบ่ถือกับผู้ใดบ่เกิดกับครอบครัวผู้ใดก็เว้าได้นะคะอ่าตอนนี้อย่าฟ้าวว่าให้กัน คันลูกผู้ใดบ่ทันได้ใหญ่ก็อย่าฟ้าวว่าให้กันนะคะแต่น้อยๆมันก็บ่ทันได้เป็นล่ะพี่น้องใหญ่มามันหั้งแปรไปจั่งซี้ล่ะเออก็ให้ให้เข้าใจนะคะอย่าว่ากันอย่าเว้าให้กันนะคะพี่น้องทุกคนก็อยากให้ลูกได้ดีเบิดล่ะอ่าแต่ว่าเฮาเลี้ยงมาแล้วมันเฮาบ่สามารถที่จะนำมันทุกบาทย่างได้นะคะในเมื่อเขาใหญ่แล้วเขาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานของเขานะคะสมหมวยนี่ก็บ่แม่นว่าอ่าบ่ดีเด้ ตอนน้อยๆสมมติก็ดีเพิ่งมาแปลตอนม สี่ม ห้านะคะผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของคุณแม่ก็สิเข้าใจนะคะแต่เล็กแต่น้อยเพิ่งก็รับคุณแม่ดีเด่นมาตลอดมาแปลช่วงม สามม สี่นะคะสมหมวยสีนี่อ่าแต่น้อยเพิ่นก็โอเคเบิดทุกอย่างเหตุการณ์เหตุงานซอยพ่อแม่รถทุกคันขับเป็นเบิดบ่ว่ารถขีบรถไถนะคะนางก็เป็นเบิดทุกอย่างที่คุณแม่ฝึกให้อ่าถ้าผู้ใดติดตามคุณแม่เป็น เอฟ ซี จริงๆก็สิเข้าใจก็สิรู้นะคะอ่าผู้ลางคนบ่ทันได้ ผู้ลางคนเป็นมาแต่น้อยพุ่นเด้อ <laughs> ผู้ลางคนก็มาแปลดีแต่น้อยก็มาแปลช่วงนี่ล่ะช่วงวัยรุ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องเข้าใจตามนี้เนาะเฮาบ่ต้องมาด่ามากันบ่ต้องมาว่าครอบครัวบ่ดีพ่อแม่บ่สั่งสอนลูกอย่าเว้านะคะทุกคนพ่อแม่อยากให้ลูกได้ดีทุกคนสั่งสอนลูกล่ะแต่มันบ่เอาความเฮาสิเฮ็ดจั่งใดน้อยๆมันก็เอาอยู่ใหญ่มามันก็แปรบางคนมันบ่เอาแต่น้อยๆพุ่นล่ะเว้าจนปากเปียกแม่นบ่คุณแม่หมู่เจ้าว่าลูกหมู่เจ้าก็เป็นคือลูกข่อยนี่ล่ะแต่น้อยๆปากยากเว้ายากคือกันนะคะอ่าเฮาก็บ่ดราม่ากันเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้เล่าสู่กันฟังค่ะพรุ่งนี้เข้าอุดรนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีมาตลอดเด้อขอบคุณที่บ่ทิ้งกันพี่น้องค่ะไปแล้วจ้า